ก็มันก็ได้รางวัลหลังจากนั้น เอาภาพที่มีอยู่ไป เสนอเขาขอทำสารคดีเขาก็ให้โอกาสเราก็ได้ทำเรื่องแรก
อืม เรื่องอะไรครับ
เป็นเรื่องไฟป่า
ไฟป่า
ไฟป่า
เป็นสารคดีที่ต้องเป็นยังไงเป็นภาพนิ่งหรือว่าเป็นถ่าย
เป็นภาพนิ่งครับ
ครับ
พร้อมกับ
เรื่อง
งานเขียนด้วย มันก็ตั้งแต่แรกที่เราตัดสินใจมาทำงานแล้วเราก็มองว่าในพื้นที่ของสื่อเนี่ยการพูดถึงเรื่องของสิ่งแวดล้อมน้อยมาก คนแทบไม่รู้เรื่องเลยด้วยซ้ำว่ามันมีการทำลายมากแค่ไหนจนพื้นที่ป่าในประเทศไทยเหลือแค่ 20% เองนะอะไรอย่างเงี้ย
ด้วยข้อจำกัดพวกนี้ แล้วเราจะทำให้คนตระหนักได้ยังไงอะไรเงี้ยบางทีเราอาจจะเล่าด้วยวิธีอื่นโดยสัตว์ตัวอื่นก็ได้อย่างที่ทำเรื่องแมลงปออะไรเงี้ยครับโดยใช้แมลงปอเป็นสื่อ
มันทำอะไรได้มั้งมันเกี่ยวอะไรกับ
แมลงปอมันอยู่ทั้งในน้ำใช่ไหมครับขึ้นมาอยู่บนบกอยู่บนอากาศอะไรเงี้ยมันอยู่หลายระบบนิเวศเพราะแมลงปอบางชนิดมันอยู่ในน้ำที่ใสข้อมูลของแมลงปอที่เคยอยู่ที่นี่แล้วมันหายไปอะไรเงี้ยมันก็บอกอะไรบางอย่างแก่เรา เหมือนเราจะเห็นง่ายแต่โอกาสที่จะถ่ายมัน ให้เป็นเรื่องเป็นราวมันยาก
ต้องใช้เวลาเยอะมากต้องแมลงปออย่างเดียวก็2 เดือนแล้ว
แมลงปอมันก็คือ ปีก500 ครั้งต่อวินาที
แค่จะถ่ายให้เห็นตอนที่มันบินอยู่กลางอากาศเนี่ยทำไงถึงจะ โฟกัสให้ทันตอนที่มันบิน
ช็อตที่มันผสมพันธุ์อยู่กลางอากาศ วางไข่ใต้น้ำ แล้วก็ตอนเป็นตัวอ่อนล่าเหยื่ออยู่ใต้น้ำจะถ่ายช็อต ที่มันลงไปวางไข่ใต้น้ำด้วยกันตัวผู้กับตัวเมียตัวผู้ก็จะลงไปเป็นเพื่อนตัวเมียก็จะลากลงไป กล้องถ่ายใต้น้ำก็ไม่มี
ครับผม
ก็กลับมาดีไซน์ไอ้ตู้กระจกใส่กล้อง
คือทำตู้เอง
คือเพื่อ
ประดิษฐ์ขึ้นมาเอง
เหมือนตู้ปลาอย่างเงี้ยเหรอ
เหมือนตู้ปลาแต่มีสายลั่นชัตเตอร์ขึ้นมา <coughs> คนหนึ่งก็จับตู้มุดน้ำลงไป แล้วก็เลื่อนเข้าเลื่อนออกได้องค์ประกอบที่ดีแล้วก็ พ่นฟองอากาศขึ้นมาข้างบนเห็นก็กด
ค่อยย่องมา
นี่ตัวเล็กตัวเล็กตัวเล็ก
ไอ้น้องเอพิวนี่มันโตเท่าไหร่นะฮะ
อายุของเขาตอนนี้2 ปีกับ1 เดือน1 วันครับแต่ตอนนี้ก็เริ่มหากินเองไปไหนมาไหนเองโดยไม่ต้องพึ่งแม่แล้วครับ คือแต่ก่อนไปไหนมาไหนจะเกาะอกตลอดแม้กระทั่งตอนนอนก็จะเกาะอกแม่หลับคาอก
อยู่ในอ้อมกอดแม่ตลอด
ใช้เวลาเท่าไหร่มันถึงจะต้องออกจากอกแม่
ประมาณสัก 5-6 ปีครับอยู่กับฝูง
แล้วก็จะไปออกไป
คือถ้าโตเต็มวัยก็จะแยกกลุ่มไปเป็นเอกเทศ
นี่คือเอพิวหรือ
เอพิวตัวบนเห็นไหมตัวเล็กกว่า
แล้วตัวล่างนะฮะ
แม่เอมี่ครับ
เอมี่คือแม่
ครับตัวผู้เอลากอน
<laughs>
แล้วปกติพวกชะนีมันมีฤดูผสมพันธุ์อะไรมันบ้าง
ครับ
ที่ตามมานะครับคือก็จะเห็นแบบผสมพันธุ์กันทั้งปีครับถ้าบางเดือนที่แบบผลไม้สุกเยอะๆก็จะเห็นเมดเยอะครับ
เมดนี่คือ
ผสม
พันธุ์บางวันอาจจะเห็น3 ครั้ง ช่วงนี้เหมือนกับว่า มันกำลังตั้งครรภ์
มันจะมีน้องเอฟิล
เพราะว่ากินปลวกกินหนอนจากใบไม้เยอะถ้ากินพวกนี้เยอะเหมือนกับพยายามบำรุงครรภ์นะครับ
อย่างลิงที่กระโดดนี่ถ่ายยากไหมครับ
ก็ยากครับเราต้องรู้ว่ามันใช้เส้นทางไหนในการเข้าออก
ต้องรู้ว่าทางกระโดดเลย
ต้องไปเฝ้าเลยสัก 2-3 วันครับ แล้วก็จดจะมีกิ่งประจำของเขาที่
เราก็จะดัก
เป็นกิ่งที่เขากระโดดได้ถึง
แล้วมีเรื่องอะไรอีกป่ะครับผม
เรื่องนี้จะเป็นต้นไทร
ครับผม
อันนี้จะตามถ่ายตลอดทั้งกลางวันกลางคืนครับ24 ชั่วโมง
แสดงว่าต้นไทรเป็นที่นิยมชมชอบของสัตว์ป่าเหรอครับ
ถ้าเปรียบมันก็คือเป็นซูเปอร์มาร์เก็ตนะครับ
อ๋อต้นไทร
มีทุกอย่าง
กับสัตว์หลายชนิดก็จะเข้ามากินลูกไทรครับ
แต่เรื่องต้นไทรนี่เป็นเรื่องที่ตื่นเต้นสุดก็เฉพาะต้นไทรเองก็สูงแบบ 50-60 เมตรแล้ว เราต้องทำห้างขึ้นไปในระดับเดียวกันกับ ต้นไทร
หนึ่งละ
เพื่อที่จะได้ในมุมที่ ระดับสายตาเหมือนกัน
เจอสัตว์อะไรบ้างครับ
ส่วนใหญ่ก็จะเป็นนก พอเริ่มมีนกมาปุ๊บไอ้พวกสัตว์อย่างอื่นพอเริ่มรู้ว่าปลอดภัย
นกไม่เป็นอะไรแล้วนะไม่มีอะไร
ก็จะเริ่มมา อันนี้ก็จะเป็นพวกลิงค่างชะนีนะครับก็จะมา
เพื่อมาเอาอะไรไปบ้างครับ
เอามากินลูกไทรที่มันสุกแล้วตามลำต้นก็จะมีพวกตุ๊กแกป่า
บางทีก็ค้างคาว
อยู่ในโพรงของต้นไทร กลางคืนก็จะเป็นพวกหมี ขออะไรครับ
มาทำอะไร
พวกชะมดอีเห็นเข้ามากินเหมือนกันพอนกใหญ่เข้ามาปุ๊บนกเงือกเข้ามาหมีขอถึงจะหนีไป
กว่าจะถ่ายได้ทั้งหมดนี้ใช้เวลานานไหมครับเกี่ยวกับเรื่องต้นไทรอย่างนี้ใช้เวลาไปอยู่บนห้างนั้นนานไหมครับ
เดือนหนึ่งเต็มๆ
1 เดือน
แล้วทำงานทุกวัน
ต้นไทรเนี่ยนะครับมีภาพไหนที่ถ่ายรู้สึกว่าถ่ายยากที่สุดครับ
นกเงือกครับเพราะเราอยากให้เห็นนกไม่ใช่แค่เข้ามาเกาะที่กิ่งต้องบินไปพร้อมกับมีลูกไทรหรือว่ามีองค์ประกอบของไทรอยู่
แล้วโดยปกติมันไม่ได้บินและคาบออกไปอย่างนั้นเหรอครับ
ถ้าช่วงนั้น มันไม่ได้ทำรังเลี้ยงลูกมันก็เข้ามากิน
ก็กินแล้ว
ก็จะกินอยู่ที่ต้นช่วงที่มันมีการเลี้ยงลูกมันจะคาบออกไปด้วย
คุณผู้ชมรู้กันหรือไม่ครับว่านกที่สามารถบินได้สูงที่สุดคือนกอะไร ซึ่งคำตอบนะครับก็คือนกรับเพลเลกหรือว่าแร้งรับเพลนั่นเองนะครับสาเหตุก็มาเพราะเขาไปเจอมันครับตอนที่มันบินไปชนกับเครื่องบินที่กำลังบินระดับความสูง 11,300 เมตรจากพื้นดินครับเหนือไอวอรี่โคสต์นะครับในวันที่ 29 พฤศจิกายน คริสตศักราช 1973 ครับผมและสำหรับสิ่งมีชีวิตที่อายุยืนที่สุดเนี่ยนะครับจะเป็นของใครไปไม่ได้เลยครับนอกจากสิ่งมีชีวิตที่ใช้ชีวิตดำดิ่งอยู่ก้นมหาสมุทรอันมืดมิดด้วยอุณหภูมิเย็นเฉียบมันก็คือ ฟองน้ำยักษ์ซึ่งมีอายุสูงอย่างไม่น่าเชื่อถึง 10,000 ปีเลยทีเดียวครับหรืออาจจะกล่าวว่ามันเป็นสิ่งมีชีวิตที่ไม่มีวันตายก็ได้ครับและเมื่อถามถึงปัจจัยที่ทำให้ฟองน้ำยักษ์เนี่ยนะครับมีอายุยืนที่สุดในโลกคำตอบก็คือมันแทบจะไม่กินและก็ไม่กระดุกกระดิกเลยครับผม
ตอนนี้น้องก็จดข้อมูลอยู่ฝั่ง
เรามายืนปวดคอกันอย่างนี้ได้รูปบ้างไหมครับ
ยังไม่ได้เลยครับ
คือต้องกะว่าให้มันลงมาขนาดไหนถึงจะได้
ก็อาจจะไปที่กิ่งที่มันโล่งๆกว่านี้หน่อย
อ๋อนี่มันบังหมดเลยครับ
เดี๋ยวมีใช่ไหมครับมีโล่งกว่านี้ใช่ไหมครับแล้วปกติพี่ก็ยืนดูอย่างนี้ตลอดเลย
ยังไงก็ไม่คลาดสายตาครับ
ต้องดูทั้งวันเลย
เคยมีหลุดนะ
มีครับ
แล้วไงเริ่มจะหาจากอะไรสรุป
ด้วยประสบการณ์นะครับ
ตามเสียง
ส่วนมากถ้าหลุดตรงนี้จะไปออกตรงไหนไปออกตรงไหนก็เดาใจกันต้นไม้ทุกต้นมีผ้ามีเบอร์มีพิกัดที่มันใช้ประโยชน์นะครับ
ต้นไม้ที่เราเขียนนี่คือมีพิกัดอยู่ว่า
เบอร์ครับมีพิกัด
นี่คือกลุ่มวิจัยเข้ามาศึกษาแล้วพอเวลาเขาสังเกตพฤติกรรมว่ามันทำอะไรกับต้นไม้บริเวณนั้นๆบ้างเขาจะเอาผ้าเอาเชือกเนี่ยนะครับมาผูกไว้กับบริเวณต้นไม้แล้วก็บอกพฤติกรรมนั้นๆ
สีจะแยกพฤติกรรมครับ
ครับอย่างสีชมพูนี่บอกว่า
นี่นั่งครับพักผ่อน สีส้มครับ สีเหลืองกินครับ เขียวร้อง
ว่าเราไปถ่ายอย่างเงี้ยครับจะให้เขารู้สึกว่าเราไม่ได้ไปล่วงเกินไปบุกรุกเขาเราควรจะต้องมีขอบเขตอะไรไหมครับ
ที่ค่อนข้างน่าเป็นห่วงก็
ครับ
อย่างการถ่ายภาพนกที่อยู่ในรังอะไรถ้าเราเข้าไปใกล้มากหรือว่าไปจับไข่หรือจับลูกนกที่อยู่ในรังอะไรเงี้ย มันอาจจะทำให้แม่ของมันทิ้งรังไปได้
บางคนก็แบบไปตัดกิ่งที่มันบังทิศทางกล้องออก จะได้เห็นแต่นั่นก็คือศัตรูของนกตัวนั้นมันก็เห็น
ฟังดูแล้วคือเราสามารถไปถ่ายได้ทุกที่แต่ในทางที่ดีคือให้มันอยู่ในแบบเดิมที่มันเป็น
ก็รบกวนมันให้น้อยที่สุด
ครับ
มาถึงช่วง Top 5 ขึ้นแล้วครับ วันนี้ครับเราจะพูดถึงอันดับสัตว์ที่ใกล้สูญพันธุ์ที่ควรจับตามองที่สุดในปี 2009 นี้ครับ ตอนนี้กองทุนสัตว์ป่าโลก WWF หรือ World Wildlife Fund ได้ขึ้นบัญชีสัตว์ป่าสถานภาพใกล้สูญพันธุ์ที่ต้องเฝ้าระวังในปี 2009 ไว้ดังนี้ครับผม เริ่มต้นด้วยอันดับที่ 5 ครับวาฬไรแปซิฟิกเหนือ หรือว่า North Pacific Right Whale ในอดีตเนี่ยนะครับมันเคยว่ายน้ำไปมาอยู่ทั่วมหาสมุทรแปซิฟิกเหนือครับแต่ปัจจุบันนี่สิครับแทบจะไม่พบเห็นมันเลยนอกจากถูกล่าแล้วเนี่ยนะครับยังต้องเผชิญปัญหาหลายอย่าง ทั้งการว่ายติดอวนว่ายชนเรือ รวมทั้งได้รับผลกระทบจากการสำรวจแหล่งน้ำมันและก๊าซธรรมชาติอีกด้วยนะครับมาถึงอันดับที่ 4 ครับเสือโคร่งสุมาตราใช้